ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาแจกโค้ดฟรีไฟนะครับน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า1สัปดาห์พี่แจก1ครั้งพี่อดใจไม่ไหวแล้วนะครับก็เลยแบบว่าจะมาแจกนะครับเนาะ1สัปดาห์แจก2ครั้งละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดอะไรนะครับหรือว่าอยากได้อะไรนะครับให้คอมเมนต์มาได้เลยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะก็คือคอมเมนต์มาได้นะครับเนาะอันไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะเพราะว่าหลายๆคนนะครับมาคอมเมนต์นะครับว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของท่าทางนะครับที่แบบว่ามาใหม่นะครับเนาะก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่พี่กดอยู่ตอนนี้เลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยละกันนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่มาแจกให้ละกันนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับน้องก็คือหลายคนอยากได้มากๆเลยนะครับเนาะก็คือประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับอยากได้นะครับเพราะว่ามันเต้นได้ยกตี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะเอาไว้ละกันนะครับเก็บไว้ในใจละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับเนาะแต่วันนี้พี่จะมาแจกโค้ดคาตานะแบบฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นคาตานะซากุระนะครับเนาะที่แบบว่าพี่จะแจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่มีคาตานะอยู่นะครับเนาะก็คือพี่จะแจกให้นะครับเนาะก็เป็นคาตานะนะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคาตานะพี่มีเยอะมากๆนะครับเนาะแล้วก็พี่สามารถแจกให้ได้นะครับเพราะว่าพี่ไปทำโค้ดมาแล้วนะครับเนาะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวพี่จะมาแจกให้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับพี่ขอแจกเพชรก่อนละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของเพชรฟรีๆนะครับคลิปนี้ก็มีแจกนะครับถ้ามีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า150 บาทนะครับเนาะถ้าตีมเพชรก็ประมาณ 500 กว่าเพชรเลยนะครับน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า500 กว่าเพชรนะครับเนาะก็สามารถสะสมไว้ได้นะครับเนาะเพราะว่าก้านทองกำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่รีวิวไปตอนเช้าแล้วนะครับเนาะสำหรับน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้จะกลับมาวันไหนนะครับเนาะก็พี่บอกไปแล้วนะครับเนาะสามารถกลับไปดูคลิปเก่าพี่ได้นะครับเนาะแล้วก็ก่อนที่จะไปนะครับเนาะแจกโค้ดพี่ขอรีวิวกิจกรรมหน่อยแล้วกันนะครับเนาะก็คือสำหรับน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ท่าทางฟรีๆนะครับเนาะตอนนี้ท่าทางฟรีๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางฟรีๆนะครับน้องตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับเนาะที่แบบว่าแจกท่าทางนะครับเนาะก็ต้องได้นะครับเนาะไปหาโทเค็นนะครับวงน้องเพื่อมาแลกนะครับเนาะสำหรับโทเค็นตัวนี้ก็หาได้ง่ายๆนะครับเนาะก็หาได้จากการนะครับเนาะเติมกิจกรรม top up แล้วมันจะแถมมาให้นะครับวงน้องเรียกได้ว่าได้มาแบบฟรีๆเลยนะครับเนาะใครที่แบบว่าชอบเติมเพชรอยู่แล้วนะครับเนาะมันก็จะแถมอันนี้ให้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะได้นะครับเนาะแล้วก็ของฟรีๆก็มีนะครับเนาะแบบไม่ต้องเติมนะครับก็จะมีทางด้านของ skin ปืนนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนตัวนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนลูกซอง8นัดนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ทุกวันประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีบัตรกรย่อนะครับเนาะบัตรปืนแล้วก็บัตรอีโวนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ไปฟรีๆนะครับเนาะในจุดนี้นะครับแล้วก็ลูกซองก็ไม่ใช่ลูกทองไก่ๆเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของลูกซองที่มี StatTrak ด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ ลวดลายสวยงามมากๆเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงๆนะครับวงน้องแล้วก็สวยมากๆด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมฟรีๆนะครับที่แบบว่าอยู่ในเซิร์ฟนอกเขาแจกกันนะครับเนาะแล้วก็เซิร์ฟไทยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับก็เพิ่งเริ่มวันนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนหาโทเค็นแล้วกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โทเค็นเยอะๆนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมฟรีๆในเซิร์ฟนอกนะครับก็เป็นกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะก็แจกให้ฟรีๆเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็น1เซตเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าแจกให้ทุกอันเลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของชุดนะครับเนาะหรือว่ากางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดผู้ชายนะครับเนาะก็เป็นชุดแต่งงานผู้ชายนะครับเนาะดูได้จากโปสเตอร์ตรงนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดผู้ชายตรงนี้ด้วยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดตัวนี้เราสามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าชุดสวยมากๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าชุดจะจัดเลยนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของชุดผู้หญิงด้วยนะครับเนาะสำหรับชุดผู้หญิงก็เป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นชุดแต่งงานเหมือนกันนะครับเนาะก็สวยมากเหมือนกันนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดผู้ชายตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นวันแห่งความรักหรือว่าส่วนมากเดือนนี้นะครับเนาะจะเน้นไปทางที่แบบว่าสีชมพูซะมากกว่านะครับเนาะทุกอันนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็เอฟเฟกต์ทุกอันในเดือนนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นการหัวใจทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะขนาดท่าทางก็กลับมาขายใหม่ทั้งหมดนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่าทางกุหลาบนะครับเนาะหรือว่าท่าทางการหัวใจอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นเดือนแห่งความรักนะครับเนาะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะทุกอย่างนะครับก็จะเป็นอีเวนต์เกี่ยวกับความรักแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้ท่าทางนะครับเอาเป็นว่าวันเสาร์กับวันอาทิตย์ละกันนะครับเนาะพี่จะมาแจกให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของท่าทางนะครับเนาะก็คืออยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับที่แบบว่าตอนนี้เขาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ท่าทางนะครับแต่ถ้าคนไหนนะครับเนาะอยากได้คาตานะนะครับก็คือถ้าอยากได้คาตานะนะครับเนาะต้องมาดูคลิปนี้นะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับมีการแจกคาตานะฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะไปเติมกันด้วยละกันนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราเติมกิจกรรม top up เราจะได้นะครับเนาะในส่วนของโทเค็นหัวใจนะครับเนาะเพื่อมาแลกในจุดนี้นะครับเนาะก็มีทางด้านของชุดแต่งงานเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็สามารถแลกได้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าเราเติมเพชรนะครับเราก็ได้กล่องมาแบบฟรีๆอยู่แล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเล่นเซิร์ฟนอกอยู่นะครับเนาะพี่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็เล่นเซิร์ฟนอกนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็คนไทยของเรานะครับเนาะก็ไปเล่นเซิร์ฟนอกกันเยอะมากๆนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเซิร์ฟอินโดเซิร์ฟสิงคโปร์นะครับเนาะแล้วก็เซิร์ฟจีนนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่ารายงานหลายๆเซิร์ฟนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็นี่เลยนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรม9เพชรนะครับเนาะพี่ก็เลยแบบว่าสุ่มเล่นๆนะครับเนาะแต่มันได้9เพชรพอดีนะครับก็เลยแบบว่าจะมารีวิวเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยเหมือนกันนะครับเนาะเซิร์ฟไทยก็จะอัปเดตเข้ามาทางด้านของสัปดาห์หน้าเหมือนกันนะครับเนาะแต่เซิร์ฟไทยจะเป็น1เพชรนะครับเนาะไม่ใช่9เพชรนะครับวงน้อง ก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่เลยนะครับก็จะมีทางด้านของชุดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็เป็นชุดตัวนี้นะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของชุดอื่นเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มจัดๆเลยนะครับเนาะลดสูงสุดถึง 90% นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะในร้านนะครับก็มีทางด้านของ9เพชรทุกเพชรเลยนะครับเนาะไม่ใช่9เพชรทุกเพชรนะครับน้องๆก็คือ9เพชรทุกอันนะครับเนาะก็มีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ซื้อเล่นๆแล้วกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ได้มาประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าเราได้มาราคาที่ถูกมากๆนะครับเนาะแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับเนาะมาเรามาแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่มีทางด้านโค้ดคาตานะมาแจกนะครับน้องๆแต่พี่จะขออธิบายก่อนละกันนะครับเนาะก่อนอื่นนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่หน่อยละกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์1แชร์ละกันนะครับเนาะเพื่อแบบว่าพี่จะได้มาแจกโค้ดให้เรื่อยๆละกันนะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้โค้ดนะครับพี่จะบอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดนะครับเนาะมีโอกาสใส่ได้ทุกคนนะครับน้องๆแต่คนที่ได้จะมีโอกาสได้แค่1คนเท่านั้นนะครับเนาะก็คือโค้ดนะครับเนาะสรุปแล้วนะครับจะได้1คนใครเร็วใครได้นะครับเนาะแต่คนที่มีโอกาสใส่นะครับก็ทุกคนนะครับเนาะจะมีโอกาสใส่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าคนแรกนะครับเนาะอาจจะพิมพ์ผิดก็ได้นะครับหรือว่าคนต่อไปอาจจะพิมพ์ไม่ถูกก็ได้นะครับเนาะหรือว่าคนต่อไปนะครับเนาะพิมพ์ถูกแล้วแต่ไปใส่ผิดที่อะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตรงใส่โค้ดนะครับจะมีทางด้านของในเกมแล้วก็ Google นะครับเนาะสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับน้องๆก็มี2ช่องทางนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดไปให้ตรงนี้แล้วกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านโค้ดนะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดคาตานะซากุระนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะเพราะว่าสัปดาห์หน้านะครับน้องๆพี่จะมาแจกของแรกกว่านี้นะครับเนาะพี่ขอแบบว่า1สัปดาห์แจก2ครั้งละกันนะครับเนาะมาพี่จะขึ้นโค้ดไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับน้องๆนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็รีบเอาไปใส่หน่อยละกันนะครับเนาะพี่เชื่อว่าทุกคนตอนนี้นะครับเนาะก็เอาโค้ดพี่ไปใส่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้พี่แจกโค้ดให้แล้วนะครับน้องๆก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะพี่แจกให้แบบฟรีๆนะครับเนาะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับน้องๆก็สามารถเอาไปใส่ได้ฟรีๆเลยนะครับเนาะถ้าใส่ได้นะครับน้องๆก็คือจะเข้าในตรงแต่งตัวเลยนะครับเนาะจะไม่เข้าในกล่องข้อความนะครับเนาะถ้าขึ้นว่าโค้ดถูกใช้ไปแล้วนะครับเนาะถ้าขึ้นประมาณนี้นะครับน้องๆก็ถือว่ามีคนได้ไปแล้วนะครับเนาะแต่ถ้าโค้ดไม่ขึ้นแล้วก็ใช้นะครับเนาะถ้ามันได้นะครับน้องๆมันจะขึ้นแบบว่าคุณได้เป็นคนโชคดีอะไรประมาณนี้นะครับเนาะหรือว่าคุณได้ของรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับน้องๆก็คือคนนั้นได้นะครับเนาะก็รีบเอาไปใส่หน่อยละกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมดีๆจากพี่นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้คาตานะนะครับเนาะวันนี้พี่มาแจกให้แล้วนะครับก็เป็นคาตานะตัวนี้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเราก็จะมารีวิวนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมในเซิร์ฟนอกด้วยนะครับเนาะว่ากิจกรรมในเซิร์ฟนอกนะครับเนาะก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่แบบว่าพี่มาแจกให้แล้วก็รีวิวจากกิจกรรมเซิร์ฟนอกด้วยนะครับวงน้องก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะคลิปของพี่จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่า เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์หนึ่งทีด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่อยากได้ของอะไรนะครับวงน้องพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าไหนพี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับเนาะแล้วก็คลิปนี้นะครับเนาะถ้ามีคนติดตามนะครับเนาะเยอะขึ้นนะครับวงน้องหรือว่าถ้ามีคนติดตามครบ 300,000 คนนะครับเนาะพี่ก็จะมาแจกรหัสฟรีๆนะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสฟรีๆนะครับเนาะก็คือสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสฟรีๆนะครับก็กดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็คอมเมนต์นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะที่สำคัญนะครับก็คืออย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่กดติดตามก็คือจะไม่ถึงสักทีนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับก็จะเป็นทางด้านของคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับน้องมาดูนะครับว่าคลิปวันพรุ่งนี้จะเป็นแบบไหนรายงานนะครับก็ฝากติดตามหน่อยละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย